สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสองสาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้สาวผู้ไทยพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวไร่พานทองจ้าพี่น้องอ่าเลยนิคมมาหน่อยนึงเนาะจ้าเนาะนี่ล่ะถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเด้อจ้าไร่พานทองมีแต่อันมีแต่พานพี่น้องครั้งแรกที่ได้เฮามาเบิ่งอยู่ในศูนย์เนาะพอดีอ่าหลานสาวไปฮับมามาเที่ยว มากินกาแฟแล้วก็มาเบิ่งดอกไม้ผู้น่ารถโทเขาพากันมาเบิ่งดอกไม้พี่น้อง งามคักจ้ะสิพากันเฮาไปกินกาแฟก่อน
อยากจะนั่งกินนั่งรถที่แหม
ฮะ
เป็นหิวเขาเดี๋ยวมานั่งกิน
อ๋อ อามหิวข้าวบ่
อืม คนก็เอาเขาได้บ่ บ่มีบ่มีดอก
อยู่นี่เขาก็เขาก็มีขายหลายอย่างอยู่บ่แม่นบ่
สิซื้อของเขาอยู่
เออ
ถามเขาว่าเอาไปได้บ่
เขาจัดตกแต่งงานต้อนรับคริสต์มาสพ่อแม่พี่น้องงามงาม
งามเลยเนาะ
เออ
มีฮ้อนมีแห้งออกมาผู้เดียว
งามคัก
เออมันสิจะมาเขาบ่เว้ย
เออต้อนรับคริสต์มาส
อืมงาม
เออเฮาก็กินกาแฟ เข้ามาทางในกินกาแฟก่อนพี่น้อง ผู้กินข้าวก็กินข้าวนะ <laughs> ผู้กินกาแฟก็กินกาแฟ
กิน ด้วย
ไปไปใส่กระหอบไปนำ
อืม ลินดา say hello say hello <laughs> hello <laughs> เหลนน้อยพี่น้อง ลูกเคิงออสเตรเลียอืมหลังจากกินกาแฟแล้วแล้วเฮาก็สิเฮาไปเบิ่งทางในเด้อพี่น้อง อ่า ผู้ใหญ่อั่นค่าบัตรแปดสิบบาทเด้อจ้า เด็กน้อยก็อ่าสี่สิบบาทจ้าพี่น้อง นี่ล่ะเข้ามาเฮาก็ต้องมายื่นบัตรหม้องนี้จ้านี่จำหน่าย
ปุ่นมันมีโรงแรมขายเอาหมองน้ำได้เลย
เออถ่ายละ
เออหมองน้ำน่ะ
งามคักพี่น้อง
หมองน้ำเลย
นี่ ดอกไม้มีแต่งามจ้า ช่วงนี้ดอกไม้ก็สิงามในเด้อจ้าพี่น้องช่วงหน้าหนาวเนาะ เออ ดอกไม้หลาย อันนั้นก็เป็นร้านขายของ ขายของชำร่วยขายอิหยังทั่วไปจ้า แล้วก็ร้านอาหารเนาะ ใครอยากกินข้าวกินหยังอยู่นี่ก็กินจ้าพี่น้อง
มันบ่บ่ข้างเนี่ยพวก เป็นข้างงานนะพุ่น
ไร่พานทองจ้า
มองนั่น
จังหวัดมุกดาหารเด้อจ้าพี่น้อง นี่ อืม มาสวยๆ มากับ เอ่อ หลานสาวหลานเขยแล้วก็เหลนๆแล้วก็น้า ออกจากนี้ก็สิพากันไป เอ่อ วัดภูมโนรมจ้าพี่น้อง อือฮึ นะ อืม <laughs> ดอกไม้ ไม้สวยๆให้เบิ่งจ้าพี่น้อง นะ <laughs>
โอ้ยนี่พ่ออันนี้ให้
<laughs> ขึ้นไปเบิ่งได้เด้อจ้าพี่น้อง นี่แหละ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เด้อจ้า ใครอยากมาเที่ยวก็เชิญมาเที่ยวชมเด้อจ้า ช่วงหน้าหนาวนี่บรรยากาศดีจ้าพี่น้อง แล้วก็ดอกไม้งาม พากันเฮ็ด ดอกไม้ คือดอก เอาอยู่ออสเตรเลียบ่มีบ่นี่
จ้ะ
เอาไป สวีเดนหลายๆได้ดอกอันนี้นะ
ก็เฮ็ดอันย้อมสีเอาบ่เฮ้ย
บ่สีมันอะลีนี่ล่ะ เออ มันงามแท้ได้ดอกอันนี้นะ มันสีสดดี
เนี่ยคือใบผักเสี้ยนนี่
เนาะคือคือกกผักเสียนเนาะ
เออ คือผักเสี้ยน
เออ ต้นมันจะคือต้นอันต้นผักเสียนเด้อพี่น้องน่ะมามันก็คือ มีอันสีม่วงสีขาว สีชมพูจ้างามคักผสมประสาน น่ะ งามคัก อืมเฮาก็มาฮอดทางเฮาวัด
เขามาลง
ภูมโนรมแล้วเด้อพี่น้อง ครั้งที่สอง <laughs> ตอน
ไป let's go
อันที่เสือเลยกูมานี่
ตอน บ่ อันนี้ครั้งที่สอง
ตอนนั้นตอนที่ไปสอนมาพระมากูก็มา ตอนนี้ไปบ้านมาพระมาเขามึงกูล่มพวก
เออ
พระน้ำย้อนพวกพวก
ตอนเขาเปิดไม่ไหม้นะที่ว่ามากันนะ
บ่ทันแล้วตอนนั้นน่ะ
เออรอท่านแล้ว
ค่อยมาตอนนั้น
ไปนั่น
มากับอัน
น่ะสี่ปีที่แล้ว
บัดมาเขาจะบอลอยู่นั่นจะมาเขาไปมันว่าเขาเฮ็ด
มากับอันผู้นะมาที่เฮามากันนะ
เออเฮ็ด เฮ็ดรูปพญานาคมานี่แล้วเพิ่นเฮาได้ย่อมือไหว้ย่อถ่ายรูปน่ะก็มี
เออ เออ เออ
เอาไปอ่ะ
We can park
อืม
at the top is
เฮาก็ขึ้นมาเฮาก็ขึ้นมาฮอดเอ่อ ข้างเทิงอัน อ่าวัดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องวัดเอ่อภูมโนรมเนาะจ้านี่ล่ะพระใหญ่เฮา นี่ล่ะก็สิพากันขึ้นไปไหว้พระจ้าพี่น้อง แดดคัก <laughs> สิขึ้นไปไหว้พระกัน
สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับและอยากจะขึ้นไปไหว้องค์พระใหญ่ มีลิฟต์อยู่เด้อคุณแม่ มีลิฟต์นะครับอยู่ข้างในฐานขององค์พระเราไปเข้าลิฟต์กันได้ทุกคนทุกท่านนะกดลิฟต์ขึ้นไปชั้นที่สี่ ไปเจิมหน้าผากกับนิ้วมือขององค์พระใหญ่นะครับ แม่ร่วมทำบุญเขียนชื่อให้ด้วยนะครับขึ้นมานั่งก่อนเด้อ
ขึ้นลิฟต์บ่
เรื่องขึ้น
เพิ่นว่ามีลิฟต์ขึ้นอยู่เด้
เรื่อง รีบแม่บ่อยากขึ้นโลดเรื่องรีบ
โอ้ น้าผบ่เยอะขึ้นลิฟต์ซะ <laughs> พี่น้อง
คนนี่ยังเนาะแม่นี่
โอ้ลิฟต์มันอยู่ทางในพุ่นมองอันมองอันหน้าพระใหญ่นะ
ฉันชี้ก่อนนั่งก่อนมานั่งก่อน นั่งนี่ก่อน มโนลม
เฮาก็สิขึ้นไปกราบพระใหญ่เด้อพี่น้อง
เออแม่จะเอาเองดอกซื้อเองดอก เออเอาแล้วก็แล้ว
เออ
เอาเดี๋ยวเอง
เออเดี๋ยวค่อยเอา
มาไปนี่ก่อน
มาอันบูชาเอา ดอกไม้กับ ธูปเทียนก่อนพี่น้อง
อ้าวไม่ใช่ละดิ
เฮาก็สิมาไหว้พระอยู่หม้องนี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะ ไหว้พระขอพรเพิ่น อันนี้ก็คือพระประจำวันเกิดเนาะ <laughs> ไผสิ ทำบุญประจำวันเกิดเจ้าของเนาะแต่ว่าสาวผู้ไทยนะ บ่แน่ใจนะจ้าว่าวันศุกร์หรือวันเสาร์ ก็เลยจะ บ่ได้ ทำบุญอันประจำ มื้อเจ้าของเกิดเนาะก็สิไปทำบุญอย่างอื่นนะจ้า นี่ล่ะจ้า
องค์ที่อยู่ตรงกลางด้านบนแท่นบูชานะที่เราไหว้อยู่นั้นก็คือองค์พระประธาน
คนก็
นะครับ เป็นทุกครั้งที่ในวันอังคารเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง
บ่หลายปานใดจ้าพี่น้องก็พอดีจ้า นี่ล่ะ
แล้วก็สร้างเสร็จภายในเวลาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นเอง
แล้วก็สิ ไปไหว้พระขอพรพระก่อนเด้อพี่น้อง
สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว
เอ่อ อยู่ตรงหน้าสาวผู้ไทยนี่ก็อ่าถ้าไผเยอะรวมทำบุญ
อนุโมทนาบุญกับนางสาวใจทิพย์คำลนพร้อมครอบคร
สร้างพระใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้อง กะเฮาไปั
ว
ร่วมอ่าทำบุญนำเพิ่นจ้า
จากตำบลนาเกาะอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
นี่ล่ะ เดี๋ยวอ่าสาวผู้ไทยก็สิเข้าไปร่วมทำบุญนำเพิ่นจ้า
ร่วมทำบุญบริจาคสร้างองค์พระใหญ่มาเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยยี่สิบบา
อัน สาวผู้ไทยอ่าขอตัวเข้าไป
ท อนุโมทนาสา
ร่วมทำบุญนำเพิ่นก่อนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่มีอ่าไผถือกล้องให้เนาะจ้าเนาะ
ธุ อนุโมทนาบุญกับ อย่างหนึ่งนั้นยามดันดุงเดินจอนเที่ยวทางรอดทางหกโคกดอยดงไม่กระยามีแนวทำให้ กายห้องนองเมื่อยเมื่อยหอบน้ำยาเลยในวัดไข่หมูไอ ท่านเจ้านึกอยากได้ทรัพย์ความสิ่งเงินทองให้ไหลเรื่องน้องมาหมู่เงินคำแก้วให้คือแป๋วหน้าที่หน้า
ไอ้ผาน้ำย้อย วัดผาน้ำย้อย เออ ขึ้นมาฮอดชั้นสี่แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดพู้นน่ะงามคัก บรรยากาศ ขึ้นลิฟต์ขึ้นมาชั้นที่สี่จ้าพี่น้องแล้วก็ออกมาทางนอก ทางนอกพระใหญ่เนาะนี่แหละ ก็สิเห็นบรรยากาศทางนอกจ้ะ วิวทางนอกงามคัก ความสูง นี่ค่ะจ้ะ โอ้ย ค่ะ พี่น้องเห็นบ่สะพานอัน ไทยลาว สะพานข้ามประเทศ อ่าไปประเทศลาวเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะ อีกฝั่งหนึงก็เป็นอ่าสะหวันนะเขตเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลมเย็นดี จ้ะ เห็นอ่า จังหวัดมุกดามุกดาหารชัดเจนพี่น้อง แล้วก็ สะพานไทยลาวเนาะที่จาก อ่ามุกดาหารไปอ่าทางฝั่งสะหวันนะเขตจ้าพี่น้อง แม่น้ำโขงกั้นกลางจ้า ฝั่งทางนั้นก็เป็นอ่าสะหวันนะเขตจ้าพ่อแม่พี่น้องทางลาวเนาะ งามคัก โอ้ลมเย็นดีพี่น้อง ก็เป็นพระ อืมตั้งเตอก็เป็นอ่าองค์พญานาคเนาะจ้าพี่น้อง ค่ะจ้ะ เฮาก็หลังจากเฮาลงมาจากพระใหญ่แล้วเนาะเฮาก็สิไปอ่า อันเบิ่งไอ้ พญานาคเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ตามความเชื่อเนาะเพิ่นเฮือเคาะ เคาะอันระฆัง อืม
เลี้ยงเลย
เคาะระฆัง เคาะระฆังพี่น้อง จนสุด <laughs> ขอให้ ช่อง YouTube สาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดน ดัง ดัง ปัง ปังเด้อ สาธุ
สิบเดือนเดือน
หลวงพ่อยอดเผาไปเมื่อวันอาทิตย์
อ๋อเอาเหรอ
วัดบรรพตใกล้ๆวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมเผาไป เมื่อวันอาทิตย์
He just passed away.
คนเยอะ
This the name of the just passed away and then they just do the thing on yesterday.
Oh, really?
อืม
เมื่อวันอาทิตย์สองทุ่ม
อืม
คนเยอะโอ้คนเป็นหมื่นๆ
อืม อืม
อายุเราเท่าไหร่จ้ะ
Can I have a rock, Linda?
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
Can you get me a rock? The rock up there.
อ๋อ อีหยังเพิ่นอยู่นี่บ่หรืออีหยังจั่งใด
อืมที่ว่าเรามาอัน
พากันมาจากไหน
Stop them.
มาจากนิคมจ้ะ
สลักชื่อเพิ่นเพิ่นอยู่ในนี่บ่อันอีหยังเกาะ
เพิ่นอยู่นี่แหละเพิ่นมาบูรณะอยู่นี่มาจำวัดอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
แล้วเราหากะ
หลวงพ่อยอดดี
เราหากะมรณะ
สินะจ๊ะอ๋อ
เราหากะเผางานแล้ววางวันอาทิตย์
ติ
โอ้ย
อันน่ะเพิ่นเด้ซะ
ฮะ
อีหยังเกาะ
ที่อะอิหยัง
อัฐิบ่อีหยังเพิ่นน่ะเอาไว้ไสซะ
เอออาทิตย์ บ่แม่นอยู่เทิง
บ่อ๋อ
จักแล้ว
อันนี้คือสลักชื่อเพิ่นเนาะ
แม่น
สลักชื่ออัน
ให้พ่อยอดด
หลวงพ่ออันยีอดดี
อืม
ส
หรือเรียกีสั้นๆว่าหลวงหลวงตายอด
ใส เออ หลวงตายอดบ่ หลวงพ่อยอดดี สีหไสยสยาน เพิ่นมรณภาพเนาะ อ่า ภารกิจ อ่า มื้อวันอาทิตย์น่ะพ่อแม่พี่น้อง อ่า ญาติโยมมาบักหลายหนึ่งเพิ่นว่า
มันก็บักหินตั้งให้เพิ่น
น่ะ เออ
ตั้งลงสร้าง
น่ะ อัน อันนี้รูปเพิ่น
ตั้งแต่ลูก
นี่ เพิ่นหลวงตายอดเออ อืม
ตายอยู่เฮือนนะ
นี่ล่ะ
ในมีหมด
รูปปั้นอัน
ตายนำกันเออดูท่านพญานาคใหญ่
พญานาค สามมิติเนาะ
อืม
อืม นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ติ
โอ้ยฝ่ายเรื่องฝ่ายเรื่องดอก นี่นุ่มมากกิน
นี่ล่ะจ้าพี่น้อง
อืม
กินข้าวกันเด้อจ้า ก็มีตำมะฮุ่งไก่ย่างแคบหมูเนาะจ้าแล้วก็หมูย่อจ้า แนวกินเพิ่นกะ บ่ย่างหลายนะพี่น้อง อืม
อืม
ก็กิน ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง เออ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ฝากกด ซับสไครบ์สาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนนำเด้อจ้า พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า